สวัสดีค่ะ คืนนี้เราจะมาอัปเดตหนังสือที่อยู่ในร้านของ Arisia กันที่เป็น อีบุ๊คทั้งหมดนะคะ ว่ามีเล่มไหนบ้างที่เราจำหน่ายแล้ววางจำหน่ายแล้วที่เป็นใน เต็มรูปเล่มนะคะ เพราะว่าตอนนี้ของเรามีอยู่สองแบบก็คือแบบเต็มรูปเล่มนี่จะอยู่ในร้านของ Web Market และก็ Google Play Book นะคะ ส่วนที่เป็น รายตอนนี้ก็จะอยู่ใน Read อะไร ซึ่งแล้วแต่ใครชอบก็ไปตาม แพลตฟอร์มนั้นได้เลยนะคะ สำหรับของ Web Market เนี่ยเราจะมีอยู่ทุกเล่ม แล้วก็ตอนนี้เรากำลัง นำหนังสือทั้งหมดเนี่ยลง Google Play นะคะสำหรับท่านที่ถนัดแนวนี้มากกว่า โอเค list รายชื่อหนังสือทั้งหมดของเราก็จะมีตามนี้นะคะ ก็คือเป็นนักสืบวิการจะเป็นเล่มหนึ่งที่จะเป็นแนว comic นะคะ แล้วก็เล่มต่อไปจะเป็น Yes Toy Story เป็นเล่มที่สี่นะคะ เล่มนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ เรื่องของเล่นมาเล่าต่อนะคะ แล้วก็ เล่มต่อไปก็จะคือเปิดตำนานเครื่องรางบังตนอาคมบังตา เรื่องนี้เป็นเรื่องเล่าเกี่ยวกับตำนานของเก่าอย่างที่ชื่อเรื่องเลย ตำนานของเครื่องรางกับพวกอาคมต่างๆนะคะ แล้วก็เล่มต่อไปกวนเด็กกวนเรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องเล่าแนวฮาๆของนักศึกษาที่ชอบไปดูผีกันนะคะ ก็จะ มีเรื่องเล่าแนว สนุกสนานปนความหลอนมาเล่าให้กันฟังนะคะ แล้วก็เล่มต่อไปจะเป็นหนังสือธุรกิจ จะเป็นเรื่องของ โอ เค อาร์ ก็คือ Key um, Objective Key Result นะคะ อันนี้เล่มนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องของการ ทำงานที่บ้านก็คือ Remote Work ก็คือทำงานนอกออฟฟิศนั่นเอง แล้วก็จะเป็น โอ เค อาร์ เล่มดั้งเดิมต้นฉบับเลยก็คือเป็น โอ เค อาร์ เพียวๆ ก็คือการวางระบบ โอ เค อาร์ ก็คือ Objective Key Result หนังสือสองเล่มนี้จะเป็นแนวธุรกิจนะคะ ซึ่งจะช่วยทำให้องค์กรของคุณเนี่ยทำงานได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น และอีกเล่มหนึ่งที่จะเป็นแนวธุรกิจก็คือ Innovators Advantage Disruptive Business Model for the Future เล่มนี้ก็จะเป็น เป็น Business Model นะคะสำหรับท่านใดที่สนใจที่จะทำธุรกิจหรือว่าตอนนี้เป็น ทำงานในสายธุรกิจอยู่แล้วเนี่ยเล่มนี้ก็จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่สำหรับ ท่านใดที่แบบรู้สึกว่าเราจำเป็นที่จะต้องอยู่รอดในธุรกิจ ที่มีบรรยากาศที่ไม่ค่อยจะแน่นอน มีอะไรบ้างที่เราจะนำมาปรับปรุงธุรกิจของเราได้นะคะ แล้วก็เล่มต่อไปเนี่ยจะเป็นเล่มที่ดิฉันโปรดปรานมากๆก็คือเมื่อผมไปช่วยผี เล่มนี้จะเป็นเรื่องเล่า เกี่ยวกับผีหรือว่าวิญญาณที่สนุกสนานแล้วก็ มีการเล่าถึงเรื่องของสถานที่จริง เรียกว่าพากันเที่ยวเลยนะคะ แล้วก็เล่มต่อไปก็คือเป็นหรือตายแค่ชั่วพริบตา เล่มนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ประสบการณ์ของคนเก็บศพที่จะมาเล่าให้ฟังถึง เรื่องราวที่เขาได้เจอมาช่วงที่เขาทำงานมูลนิธินะคะ จะเป็น เรียกว่าจะเป็นแนวทางสำหรับเพื่อให้ทุกคนดำรงตัวอยู่ในความไม่ประมาทนะคะ เพราะอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้เสมอ แล้วเรื่องต่อไปก็เรื่องผีถ้ำที่ลำคลองงู เรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องเล่าเช่นเดียวกันนะคะ ก็ตามชื่อเรื่องเลย แล้วส่วนต่อไปก็คือวินนี้ผีดุ อันนี้จะเป็นประสบการณ์ จากคนชอบนั่งมอเตอร์ไซค์ หรือว่าสำหรับจากคนขี่มอเตอร์ไซค์เองก็คือวินนี่เอง วินก็คือ อ่าวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างนะคะ มันจะเกี่ยวกับผีๆยังไงบ้าง แล้วก็เล่มต่อไปชิมไปหลอนไป เล่มนี้ก็จะเป็นอีกเล่มหนึ่งสำหรับคนที่ชอบทานอ่ะ เอ่อเรียกว่าเรียกอะไรว่าอะไรดี เล่มนี้ก็ตามชื่อเลยก็คือไปทานอาหารจะมีประสบการณ์การได้เจอผี หรือว่าได้เจอเรื่องแปลกๆเรื่องน่ากลัวหลอนๆหน่อยสำหรับคนที่ชอบ เอ่อ การ เรียกว่าอะไร เอ่อชอบไป เรียกว่าอะไรเดียชอบทาน ข้างนอกแล้วก็ไปเจอประสบการณ์ต่างๆก็นำมาแชร์มาเล่าสู่กันฟังนะคะก็จะรวมเป็นเรื่องสั้นๆอยู่ประมาณสิบเรื่องในเล่มนะคะ แล้วก็ต่อไปห้างอาถรรพ์ขวัญผวาอันนี้เป็นประสบการณ์จากคนทำงานห้างนะที่ จะเจออะไรแปลกๆที่เกิดขึ้นในส่วนของการทำงานแล้วก็ในบรรยากาศของความเป็นห้างสรรพสินค้าที่ใครเนี่ยที่ชอบช้อปปิ้งในห้างเนี่ยบางทีคุณอาจจะไม่รู้เลยว่า คุณกำลังเดินชนหรือว่าพบปะกับสิ่งแปลกๆอยู่หรือเปล่าเรื่องนี้ก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่สนุกสนานเลยนะคะจะเล่าประสบการณ์ของคนทำงานห้างเนาะแล้วก็ต่อไปเรื่องเฝ้าสมบัติคืนแผ่นดินเรื่องนี้นี่จะเป็นเรื่องที่ดิฉันคิดว่าเป็นเรื่องผจญภัยที่น่าสนุกมากๆของกลุ่มวัยรุ่นที่ ไปเอ่อเรียกว่าไปตามแผนที่ลายแทงที่ได้เจอแล้วก็ สุดท้ายแล้วเขาก็จะได้เจอสมบัติยังไงบ้างและเอาสมบัติไปทำอะไรหรือว่าการเดินทางระหว่างที่จะไปเจอสมบัติมันจะเป็นอะไรบ้างจะเป็นเรื่องราวสนุกสนานจะเป็นเรื่องราวที่น่ากลัว แล้วก็เรียกว่าเป็นการผจญภัยที่ท้าทายเลยทีเดียว ต่อไปก็จะเป็นเรื่องรักเล่มเดียวของเราที่มีอยู่ตอนนี้นะคะก็คือลุ้นไปให้รักเป็นเรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่น่ารักมากๆเรียกว่าเป็นความ หนังสือที่มีความหนามากๆถึงสามร้อยกว่าหน้าซึ่งปกติคนที่ ไม่ได้ชอบนิยายรักเนี่ยอย่างดิฉันเนี่ยก็จะไม่ค่อยได้อ่านนักพอมาเจอเล่มนี้ถึงขั้นแบบประทับใจมากๆอินมากๆคิดว่าตัวเองเป็นนางเอกเล่มนี้จะเป็นเรื่องน่ารักของหนุ่มสาวชาว อาร์ตนะคะที่ เป็นความรักที่เรียกว่า ไม่ค่อยจะรู้ใจตัวเองแต่ว่า ยังไงก็ happy ending แล้วกันเอาอย่างนี้ ก็เป็นเรื่องน่ารักน่ารักของนักศึกษานะคะ โอเคเวลาอ่านแล้วเราอาจจะได้ feel ของบรรยากาศสมัยเรายังเป็นนักศึกษาอยู่ ส่วนเล่มต่อไปนะคะผจญภัยในตำนานขุนช้างขุนแผนเรื่องนี้จะเป็นเรียกว่าเป็นอะไรเป็นกลิ่นวรรณคดีขุนช้างขุนแผนและเป็นการผจญภัยของกลุ่มเด็กๆที่เรียกว่าเป็นหนังสือที่เด็กอ่านแล้วไม่มีพิษไม่มีภัยแถมสนุกด้วยแล้วก็ได้เรียนรู้วรรณคดีไปด้วยนะคะวันนี้เล่ากันแบบกระชับแล้วก็ต่อไปคนมันโซนลนหาผีเรื่องนี้จะเป็นการ์ตูนนะคะก็จะเป็นเรื่องของกลุ่มเด็กผู้ชายที่เรียกว่าซนตามชื่อเรื่องเลยจะไป เจอประสบการณ์เรื่องน่ากลัวน่ากลัวแต่ก็สนุกสนานผสมกับความซนของวัยเขานะคะแล้วต่อไปแก๊งไอติมผจญภัยตอล่ากระสือที่ดอนนกเหียกอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของกลุ่มแก๊งที่รวม หลายๆ generation เข้าด้วยกันแล้วก็ไปร่วมผจญภัยกันที่ดอนนกเหียกแต่จะไปเจอกระสือยังไงก็ต้องอ่านดูนะคะ แล้วต่อไปก็จะเป็น Yes Toy เล่มที่สามตอนนี้ค้นการ์ตูนมาคุยกันเล่มนี้ก็จะเป็นเรื่องที่สำหรับคนที่ชอบหนังสือการ์ตูนสมัยก่อนที่ว่าจะเป็นหนังสือหลายๆหัวที่สมัยนี้ไม่มีแล้วเนี่ยทางผู้เขียนก็จะนำมาเล่าให้ฟังกันแล้วก็ต่อไปจะเป็นเป็นนิทานเด็กนะคะมาเล่าเรื่องดีๆกันเถอะจะเป็นนิทานแนวน่ารักสำหรับเด็กน้อยนะคะจะมีภาพว่าจะเป็นเรื่องของสัตว์สามตัวที่จะมาคุยกันจะมาทักทายกันเล่าเรื่องดีๆให้กันฟังนะคะแล้วก็ต่อไปจะเป็นแก๊งป่วนผีเล่มนี้จะเป็นการ์ตูนลายเส้นที่เป็นแบบน่ารักน่ารักนะคะ ก็จะเป็นแนวป่วนผีอีกเช่นเคยแต่จะเป็นแนวเด็กๆหน่อยต่อไปแกะรอยค้นหาพญานาคให้ลาภอันนี้ก็ตามชื่อเรื่องเลยแล้วก็ต่อไปปริศนาบ้านผีสิง พวกนี้จะเป็นหนังสือเด็กนะคะตั้งแต่แกะรอยค้นหาพญานาคแล้วก็ปริศนาบ้านผีสิงก็จะเป็นแนวผจญภัยแล้วก็ เล่มสุดท้ายของเราตอนนี้จะเป็นพระอภัยมณีรีบอร์นก็จะเป็นแนวแนวเดียวกับขุนช้างขุนแผนจะได้กลิ่นอายของวรรณคดีไทยผสมกับการผจญภัยของเด็กๆนะคะที่ผจญภัยกันช่วงปิดเทอมที่ต้องหาเรื่องทำกันอันนี้จะเป็นเรียกว่าเรื่องหนังสือเต็มเล่มแล้วนะคะส่วนใครที่ชอบแนวหนังสือที่เป็นรายตอนตอนนี้ก็จะมีเรื่องหกสิบราตรีนิทานตำนานเทพเจ้าที่จะอยู่ในลิสต์อะไรนะคะเมื่อได้ครบทั้งเรื่องแล้วเราจะนำมารวมใน เว็บมาร์เก็ต แล้วก็ Google Play Book นะคะแล้วตอนนี้มีข่าวดีก็คือเราลงใน Kindle ของ Amazon แล้วเราลงหนังสือไปเล่มแรกวันนี้นะคะ แล้วก็เล่มต่อไปจะตามกันมาติดๆเลย ท่านใดที่ถนัดแพลตฟอร์มไหนก็เชิญไปที่นั่นได้เลยนะคะ ถ้าสงสัยทักแชทมาถามได้เลยนะคะ คืนนี้ Good night ค่ะ สวัสดีค่ะ